เรื่องช่างติ มีเรื่องเล่าไว้นะครับว่ามีชายคนหนึ่ง ชาวบ้านต่างพากันเรียกเขาว่านายช่าง การเป็นช่างของนายคนนี้เนี่ย มิใช่ช่างไม้ช่างปูนหรือว่าช่างเครื่องยนต์นะครับ แต่เป็นคนช่างติ คือเขาเป็นคนมีพรสวรรค์มากในการติเตียน เรียกว่าเป็นเอตทัคคะในทางติกันเลยทีเดียว เขาเห็นอะไรก็ตาม เขาสามารถติได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์องค์เจ้า ไม่ว่าจะเป็นในวัดนอกวัด ศาลาการประเรียนประเพณีพิธีกรรม ติได้หมด ต่อมาชาวบ้านก็พากันคิดว่า น่าจะจัดให้มีการประลองความสามารถในการติของนายคนนี้ดู ลองดูสิว่าเขาจะติได้ทุกอย่างจริงหรือเปล่า ก็มีผู้เสนอว่าให้เชิญช่างปั้นพระนะครับ ช่างปั้นพระที่ชาวบ้านนิยมยกย่อง ว่าเขามีฝีมือเป็นเยี่ยมมาปั้นพระ แล้วก็ให้นายช่างติเนี่ยมาลองติดู ดูซิว่าเขาจะหาที่ติได้หรือเปล่า เมื่อตกลงกันได้อย่างนี้แล้ว ชาวบ้านก็ได้ไปเชิญช่างปั้นพระมาครับ แล้วก็บอกวัตถุประสงค์ให้ทราบ ช่างปั้นพระออกแบบพระแล้วก็ปั้นพระอย่างประณีตบรรจง เรียกว่าปั้นอย่างสุดความสามารถกันเลยทีเดียว เมื่อการปั้นพระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านต่างก็ชม ชมกันเป็นการใหญ่ ว่าพระองค์นี้งามจริงๆ งามที่สุด หาที่ติไม่ได้ แล้วก็ให้ไปเชิญนายช่างติมาครับ เมื่อนายช่างติมาถึงมาเห็นพระก็ถึงกับตะลึงนะครับ เพราะพระพุทธรูปองค์นี้งามจริงๆ เขาพิจารณาพระพุทธรูปอย่างละเอียด แต่ที่สุดแล้ว นายช่างติก็พูดออกมาว่า พระพุทธรูปองค์นี้งามจริงๆ งามไปหมด พุทธลักษณะถูกต้องทุกประการ แต่เสียอย่างเดียว ชาวบ้านก็ถามกันเป็นเสียงเดียวว่าเสียยังไง เสียตรงที่ว่าพูดไม่ได้ นายช่างติติจนได้นะครับ นี่แหละ โบราณท่านจึงกล่าวว่า ช่างกลึงพึ่งช่างชัก ช่างสลักพึ่งช่างเขียน ช่างรู้พึ่งช่างเรียน ช่างติเตียนไม่ต้องพึ่งใคร อยู่มาวันหนึ่ง นายช่างติไปนอนเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงต้นหนึ่งนะครับ เขามองขึ้นไปบนต้นมะม่วง เห็นลูกมะม่วงเต็มต้นไปหมด พรางแกก็นึกตำหนิพระเจ้าผู้สร้างต้นมะม่วงขึ้นมา และก็ติว่า แม่พระเจ้านี้ไม่ฉลาดเสียจริง สร้างอะไรขึ้นมาไม่เห็นมันจะสมดุลกันเลย ดูสิ ต้นมะม่วงต้นเบลอบลา กลับสร้างลูกให้มันเล็กนิดเดียว ส่วนแตงโมต้นเล็กนิดเดียว กลับสร้างให้ลูกมันใหญ่โตมโหฬารอย่างกับบาทพระ พระเจ้านี่ไม่ฉลาดเลย ไม่มาปรึกษาเรา นี่ถ้าเราเป็นพระเจ้านะ เราจะสร้างให้ต้นมะม่วงมันมีลูกโตเท่ากับลำต้น ส่วนแตงโมก็จะให้มันมีผลเล็กๆ จะได้สมดุลกัน ในขณะที่กำลังวาดวิมานอยากจะเป็นพระเจ้าอยู่เพลินๆนั้น ลมหน้าร้อนก็พัดมาวูบหนึ่งครับ ทันใดนั้น มะม่วงลูกหนึ่ง ก็หล่นลงบนหน้าผากของนายช่างติพอดี นายช่างติถึงกับตาเหลือกตาลาย มองเห็นดาวระยิบระยับไปหมด หน้าผากบวมปูดออกมาขนาดเท่าผลมะนาว เมื่อเหตุการณ์เป็นดังนี้ นายช่างติก็เลยสำนึก โอ้ พระเจ้า ฉลาดแท้ๆ สร้างถูกแล้ว นี่แหละช่างกลึงพึ่งช่างชัก ช่างสลักพึ่งช่างเขียน ช่างรู้พึ่งช่างเรียน ส่วนช่างติเตียนไม่ต้องพึ่งใคร